ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตจัดโซน Property พิเศษที่รวบรวมอสังหาริมทรัพย์มา surprise พร้อมมอบดีลสุดพิเศษเป็นส่วนลดและของแถมสุด Exclusive ทางบริษัทอสังหาริมทรัพย์นำมา surprise ภายในงาน Central Phuket Property Zone พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เริ่มวันที่ 21 มิถุนายน 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตชั้น 2 ฝั่งฟลอเรสตามาปักหมุดทำเลทอง โซนอสังหาริมทรัพย์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับนักลงทุนและผู้อยู่อาศัยเอง ที่ตอบโจทย์ความต้องการทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโด พูลวิลล่าหรู มารวมในที่เดียว และพร้อมยกทัพบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำระดับประเทศ มาไว้ในงาน ขอเชิญเยี่ยมชม Central Phuket Property Zone พลาดไม่ได้กับดีลสุดพิเศษ ส่วนลดและของแถมสุด Exclusive ที่ทางบริษัทอสังหาริมทรัพย์นำมา surprise ภายในงาน